ก็จะเป็น Titan Cameraman ครับ มี3หัวนะ มีเสาอากาศติดตรงนี้ด้วยตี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 ไปเจ้า Skibidi เจอฉันแน่เชียงเรียบร้อยเมื่อกี้ยังอยู่เป็นคนปกติอยู่เลยนะ โอเคเอานี่นะเจ้าเปา เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เจ้าเปาขยับไม่ได้เพื่อนๆนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ
สวัสดีครับผมกำลังซ่อมทีวีแมนอยู่
โอ้ตอนนี้กำลังซ่อมทีวีแมนเหรอ นี่ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆจำได้ไหมว่าที่เราได้พวก Speakerman สีทองครับ แล้วก็พวก Boombox สีทอง แล้วก็ Cameraman สีทองเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวพวกนี้ มาทำอะไรกัน
ผมแล้ว
เรามารวมร่างกันครับนี่ จะได้ออกมาอีก2ตัวครับเป็น Titan Cameraman ครับแล้วก็ Titan Speakerman อันนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้อันนี้จะเป็นพวก Skibidi ตัวเก่าที่เป็นสีทองนะที่เราได้มามีอยู่4ตัวพวกนี้ไม่ต้องเอามารวมร่างกันนะครับเราเอาเฉพาะที่เป็นพวก Speakerman ครับแล้วก็เป็น Cameraman แล้วก็ Boombox เนี่ยมารวมร่างกัน
ไหน
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องมาแยกส่วนประกอบไอตัวพวกตัวเล็กๆของพวกเราก่อนนะครับให้มันกลายเป็นชิ้นเล็กๆครับเราถึงจะเอามารวมร่างกันใหม่ได้ครับ โอเคครับก่อนอื่นเราก็มาแกะตัวประกอบก่อนเลย นี้เราก็แยกชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนเล็กๆไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาต่อกันต่อนะเพื่อนๆตอนนี้เราแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวประกอบเป็นตัวใหญ่กันเดี๋ยวเราจะต่อเป็นตัวนี้ก่อนนะครับเป็น Titan Cameraman 3หัวครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยต่อ Titan Speakerman โอเคนะเอาตัวนี้ก่อนนะโอเค เพื่อนๆเจ้าเปาประกอบหัวมาครับแล้วก็เอามาประกอบกับลำตัวคุณพ่อเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต่อหัวถัดไปกันนะ ว้าวดูเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเจ้าเปาทำคาเมล่า3หัวได้แล้วครับ นี่โอเคครับที่เหลือต่อไปก็เหลือแค่ขากับ แขนตือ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 ตอนนี้เราได้ขามาแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบขาครับสองข้างครับ มาให้เพื่อนๆดู นี่ก็คือ ไททันคาเมล่าครับ
คนยังไม่จบ
นี่เราได้มาเท่านี้แล้วนะครับ นี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับของ
ยังไง
ไททันคาเมล่าครับโอเคครับ
เหมือนในรูปภาพเลย
นี่ครับเพื่อนๆครับ เจ้าเปาได้มาแล้วครับ ไททันคาเมล่าแมน3หัว ก็จะเป็นไททันคาเมล่าแมนครับ มี3หัวนะ มีเสาอากาศติดตรงนี้ด้วยตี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 เดี๋ยวถัดไปครับ เราจะต่อเป็นไททันสปีกเกอร์แมนนะครับ นี่เห็นไหม โหมีดาบด้วยนะ ตัวนี้จะมีดาบด้วยครับนี่ตอนนี้เราก็ได้ตัวของไททันสปีกเกอร์แมนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อกันต่อนะครับ โอเคครับเจ้าเปาอ้าวเฮ้ย ทำไมเจ้าเปาหน้าตาแปลกๆนี่ตอนนี้คุณพ่อได้หัวไททันสปีกเกอร์แมนมาแล้วครับแต่เจ้าเปาทำไมมันดูหน้าแปลกๆมันเหมือนลิงยังไงก็ไม่รู้ เมื่อกี้ยังอยู่เป็นคนปกติอยู่เลยนะ โอเคตอนนี้นะเจ้าเปา เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เจ้าเปาขยับไม่ได้เพื่อนๆนี่กลับมาขยับได้แล้วนะนี่คุณพ่อเสร็จมาถึงตรงนี้แล้วนะโอเคไหมเหลือแค่แขนกับขาเองนะครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะประกอบขาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็แขนทั้งสองข้างก็จะเรียบร้อยแล้วจะมีเหล่าสกิบิดี้อยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าเปาโชว์ให้ดูนะครับว่าชุดนี้เจ้าเปาได้อะไรมาบ้างอ้าวรถตกไปแล้ว นี่แล้วก็เป็นไททันคาเมล่าครับ แล้วก็รถยกเอ้ยไม่ใช่รถยกไม่เกี่ยวก็ยังมีนี่ครับท่านทีวีแมนครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับไททันสปีกเกอร์แมนขาหัก <laughs> ตัวนี้มันเป็นขาหักอ่ะ เอ้าหัวหลุดอีกแล้ว <laughs> นี่แล้วก็จะมีสกิบิดี้ตัวเล็กๆแบบนี้นะเห็นไหมตึงตึงทั้งหมด4ตัวครับ ตึงตึงตึง เดี๋ยวเจ้าเปาจะเอามาให้ดูให้หมดเลยนะตัวที่เราต่อกันไปแล้วนะครับ นะครับนี่แล้วเราก็มีพวกนี้นะพวกที่เป็นพวก boombox ตัวเล็กครับมีดาบครับ ไปเจ้าสกิบิดี้เจอชั้นแน่เชียงเรียบร้อยเจ้าด้วยเชียงเรียบร้อย โอ้ ตัวนี้ตายครับ
นี่
เจ้าต้องเจอตัวนี้ยิงเลยตุ้ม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 ตี อ้ว อ้าวเพื่อนฉันตายหมดเลยล่ะ ทำไมทอนนี่เราก็มีตัวนี้ตัวนี้คุณพ่อเพิ่งจะรู้นะว่าจริงๆแล้วมันยิงปืนได้ดูนะหนึ่งตัวหนึ่งสอง อ้าวแค่รุดเอาไหนยิงปืนให้เพื่อนๆดูดิ
แค่
โอ้ยเห็นไหมยิงได้ นี่แล้วก็มี Skibidi Boss นะครับก็คือเป็น Spider Skibidi
ติดปืนเก่าติดปืน
แล้วก็มีพวก Speaker Man นะที่เป็นแบบตัวเล็กๆครับส่วนเจ้าเปาก็อย่างที่บอกว่าเจ้าเปาอาจจะยังเล็กอยู่อาจจะยังต่อได้ไม่หมดครับแต่ว่า หลายๆส่วนเขาก็ต่อได้นะครับพวกหัวพวกตัวอะไรเงี้ยเจ้าเปาจะต่อได้เองครับเดี๋ยวเรามาตั้งกองทัพของเรานะครับ สองฝ่ายเกิดการประจันหน้ากัน ระหว่างกองทัพ Skibidi ครับ ซึ่งนำโดย Spider Skibidi กับอีกฝ่ายหนึ่งครับก็จะเป็นพวกตระกูลคาเมล่านะครับ
ได้ชิ
เตรียมตัวที่จะออกรบกันแล้วนะครับ ตอนนี้ฝ่าย Skibidi นะไม่น่าจะสู้ได้นะเพื่อนๆเพราะว่า Skibidi เรามีแค่นี้เองนะครับแต่ว่าเรามีไททันอะหลายตัวมากแล้วนะครับ
พวกเราเป็นแก๊งไท
คือ Speakerman ตัวแรกเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราอะน่าจะต่อผิดด้วยครับมันก็เลยทำให้ขาหักค่อนข้างบ่อยครับ กองทัพของเราทั้งสองฝ่ายก็มาประจันหน้ากันครับ โดยมีลูกน้องครับเป็นเหล่าคาเมล่าเนี่ยเห็นไหม คาเมล่า Speakerman ตัวเล็กครับ Skibidi ก็แต่ละตัวก็โหดๆเหมือนกันนะวันนี้เราก็มารีวิวนะครับ ชุดเลโก้ Skibidi ของเจ้าเปานะครับทั้งหมดเลยโอเคเจ้าเปาเป็นไงสนุกไหม
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่านะครับ
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่โฮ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  พวกฉันคือ Skibidi ส่วนตระกูลฉันก็คือ Cameraman แล้วก็มีไททันส่วนตัวหลังสุดคืออะไรนะ
ไททันเป็นผู้นำ
ไททันขาหัก
<laughs>